รถแรงดันสูง นะครับรถแรงดันสูงก็กำลังฉีดโฟม นะครับกำลังฉีดโฟมเข้าไป โฟม ที่ประเมินแล้วถังไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมไม่มีแรงดันแล้วใช่ไหม ไม่แน่ใจเหรอเพราะถ้ามันความร้อนมันได้ที่ถ้ามันยังมีอะไรนะ ตรงนี้ไม่รู้ว่า พี่โต ถังไม่มีอันตรายเลยใช่ไหม ตอนนี้กลุ่มควันเปลี่ยนไปทางทิศเหนือ นะครับกลุ่มควันเปลี่ยนทิศนะครับไปทางทิศเหนือ นั่นมันเปลี่ยนทิศไป เรื่อยเหมือนกันนะ ข้อมูลล่าสุดนะผมรายงานนะครับขณะนี้กลุ่มควันสีดำ เปลี่ยนทิศไปทางทิศเหนือแล้วก็ ตอนนี้ต้องบอกว่ามันปกคลุมลงมาต่ำเลยนะ
นี่
ปกคลุมลงมาต่ำเลย
โดรนจะขึ้นบินเมื่อไหร่
บินได้เลยพี่แป๊บนึงนะ
แต่ว่ายังมองไม่ได้ใช่ไหม วันขนาดนี้ยังมองไม่ได้ใช่ไหม
มองได้พี่ต้องบินเหนือ
เอาเลยก็ได้
แล้วมองทะลุลงมาล่างได้ไหม
มองทะลุลงมาข้างล่างไม่ได้พี่
นอกจากตอนมันเปิดใช่ไหมตอนฟันมันเปลี่ยนทิศอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูนะ ดูแล้วไฟมันลุกทะลุโฟมเห็นไหม
ครับ
ตอนโฟมมันปกคลุมเนี่ยมันไม่เป็นไรเห็นไหมพอเวลามันลุกปั๊บ คือใต้โฟมเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงเลย ใต้โฟมที่คุมอยู่เนี่ยเป็นน้ำมันเป็นสารไวไฟอ่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่าชนิดอะไรแล้วโดนไม่ได้ด้วยแสบแบบแสบตัวเลยอ่ะ
แล้วเราต้องบินแถวเนี้ยดูหาปล่องไอ้นี้ใช่ไหมพี่ นี่มันทะลุโฟมขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมันทะลุโฟมเห็นไหม ไฟมันทะลุโฟม คือจะเห็นชัดนะว่าไฟมันทะลุโฟมเห็นไหมครับโฟมมันปกคลุมพื้นผิวน้ำมันหรือสารเคมีนะครับแต่หลังจากที่ พอเปิดแหวกขึ้นมาเนี่ยมันก็ทะลุไฟมันก็ทะลุขึ้นมา
เมื่อกี้เดินมาตรงมาเลยแล้วก็มาทางซ้าย ซ้ายมันจะลุยน้ำเข้ามา ซ้าย
ผมต้องยืน บังหลังเจ้าหน้าที่นะครับ โฟมมันเหมือนมันจะคุมได้นะ แต่พอเวลามันแหวกได้เมื่อไหร่มันก็ ลุกลามนะพอมันแหวกโฟมได้เมื่อไหร่มันก็ลุกลามนะครับ
ไม่ได้ ยกขึ้นไปอีก
และตอนนี้ผมเห็นถังเนี่ยมันเบิร์นอยู่มันปลอดภัยใช่ไหมไม่ระเบิดใช่ไหม
ยังครับเปิดไฟอยู่ครับ
ปลอดภัยใช่ไหม
ฮัลโหล ครับพี่
ไปดูนะ ที่เราเป็นห่วงเนี่ยอันนี้คือ
ทำไมพี่
นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ตอนนี้หาไม่ได้เลยต้องนิปปอนอย่างเดียวไอ้กรอย่างเดียวพี่
นี่ ดูนะครับ
แต่ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปทำการปิดวาล์ว
สิ่งที่เราเป็นห่วงอันนี้ครับมันคือถังอะไร
แต่ตอนนี้
มันคือถังอะไรนะครับ
ใช่ผมเจอแล้วเจอตำแหน่งแล้วแล้วก็ประสานงานแล้ว
เพราะไฟลุก กว่า10 ชั่วโมงแล้วนะครับ
ตอนนี้คือขั้นตอนมีแค่ 10 กว่าคนที่จะเข้า
ไม่รู้ว่ามันคือถังอะไรแล้วถ้าถังนี้ระเบิด
เท่านั้นเองถ้าปิดได้คือจบแล้วพี่
มันจะ มีอะไรไหมเพราะว่าสารที่
ได้
ออกมาเนี่ยมันไวไฟมากๆนะครับมันไวไฟมากๆเราไม่รู้ว่า
พี่ตอนนี้ใช้คนประมาณแค่10 กว่าคนเอง โอเคถ้ามันฉีดน้ำพี่หล งปะ
ถังที่อยู่
โอเค
ฝั่งทิศเหนือของโรงงานอันเนี้ยนะครับมันคือ
ประสานงานเนี่ยให้ฉีดน้ำเข้าไปในเบ้าเลย
ถังอะไร
ใช่ฉีดโฟมเข้าไปในเบ้าเลย
มันคือถังอะไรนะครับ
แทงเบ้าเลย
ไม่มีใครให้คำตอบได้นะครับแล้วก็มัน
บอกให้ฉีดโฟมเข้าเบ้าไปเลย
ถูกไฟ เผามาประมาณ หลายชั่วโมงแล้วนะครับ และมันจะระเบิดได้ไหม อันนี้ยังไม่มีใคร ให้คำตอบได้นะครับ
พี่โดนขึ้นดูให้หน่อยครับตอนนี้ดูได้เลย
ไม่ดูชัดๆอีกครั้งนะครับ ว่าตอนนี้ เปลวไฟเนี่ย มันลุกไหม้อยู่ข้างถังนะครับ ถังเนี้ย มันคืออะไรถังเนี้ยมันคือสารไวไฟอะไร จะเห็นว่าที่โคนถังนะ
มันมืดแล้วมันจะถ่ายอ๋อ
มันถูกไฟเผามาตั้งนานแล้วนะครับ
ไฟมันไม่ได้ข้ามมา
มัน
ไม่ไฟไม่
เป็นสารที่ไวไฟมากด้วยนะครับแล้วก็มีปฏิกิริยาปวดแสบปวดร้อนกับผิวหนัง
แต่ผมให้เขาฉีด
นะครับมันคืออะไรผมขออนุญาตออกไปจากจุดนี้นะ เพราะผมรู้ว่า
ปัญหาคือ
มัน
ดูน้ำ
ไม่ ผมไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตครับ